คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าท้องฟ้าที่เราเห็นกันนั้นมีสีอะไรมั่ง ส่วนใหญ่คงตอบกันว่ามีสีฟ้าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมีหลากหลายสีทีเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มชมพูเหลืองหรือว่าแดงนะครับ ทราบไหมครับว่าสีเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันครับถ้าเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการกระเจิงของแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งมีแสงอยู่เจ็ดสีนั่นก็คือม่วงคราม น้ำเงินเขียวเหลืองแสดและก็สีแดงนะครับ เวลากลางวัน แสงอาทิตย์ทำมุมชันกับพื้นโลก แสงเดินทางผ่านบรรยากาศเป็นระยะทางสั้น อุปสรรคที่กีดขวางก็มีน้อยนะครับ แสงสีม่วง สีคราม แล้วก็น้ำเงินซึ่งมีความยาวคลื่นสั้น จึงกระเจิงไปบนท้องฟ้าในหลายทิศทางทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านะครับ ในขณะที่เวลาเช้าและเวลาเย็นนะครับ แสงอาทิตย์ทำมุมลาดกับพื้นโลก แสงเดินทางในระยะทางที่ยาวกว่านะครับ อุปสรรคที่ขวางกั้นอย่างต้นไม้ สิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็มีมาก แสงสีม่วง สีคราม แล้วก็สีน้ำเงินก็ไม่สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ จึงกระเจิงอยู่รอบนอกนะครับ ส่วนแสงสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง ซึ่งมีความยาวคลื่นมากกว่า ก็สามารถกระเจิงในแนวราบตามแนวลำแสงทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็ท้องฟ้าในบริเวณใกล้เคียงเป็นสีส้มแล้วก็สีแดงครับ